โต้นะคะล่าสุดประกาศว่าจะมีการจัดตั้งสำนักงานประสานงานในกรุงโตเกียวของญี่ปุ่น ซึ่งถ้าตั้งขึ้นมานี่จะเป็นแห่งแรกในเอเชีย เพื่อประสานงานกับญี่ปุ่น รวมไปถึงชาติพันธมิตรต่างๆในภูมิภาคท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงและการแข่งขันกับความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ที่เกิดขึ้นในหลายภูมิภาคทั่วโลก นาโต้จึงต้องการเข้ามามีบทบาทในภูมิภาคนี้โดยรายงานนี้ระบุว่าองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโตได้วางแผนจะเปิดสำนักงานประสานงานในกรุงโตเกียว ซึ่งนี่จะเป็นแห่งแรกในเอเชีย และสำนักงานดังกล่าวจะอนุญาตให้พันธมิตรทางการทหารเข้าปรึกษาได้เป็นระยะระยะกับญี่ปุ่นรวมไปถึงพันธมิตรสำคัญในภูมิภาคอย่างเช่น เกาหลีใต้ ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ ขณะที่จีนนั้นได้กลายเป็นความท้าทายใหม่ควบคู่ไปกับการพุ่งเป้าไปที่รัสเซีย โดยองค์การนาโตและญี่ปุ่นจะยกระดับความร่วมมือ และตั้งเป้าว่าจะลงนามในโครงการความร่วมมือเฉพาะบุคคล ก่อนการประชุมสุดยอดนาโตที่กรุงวิลนีอุส ประเทศลิทัวเนียจะเกิดขึ้น สิบเอ็ดถึงสิบสอง กรกฎาคมนี้ โดยทั้งสองฝ่ายค่ะจะเพิ่มความร่วมมือที่ลึกซึ้งมากขึ้นในการจัดการภัยคุกคามทางไซเบอร์ ประสานงานเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นใหม่และเป็นภัยคุกคาม แล้วก็แลกเปลี่ยนบันทึกเกี่ยวกับการต่อสู้กับข้อมูลที่บิดเบือน แผนการดังกล่าวนี้นะคะ ได้แก่การเปิดสำนักงานประสานงานในกรุงโตเกียว ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ตอนนี้อยู่ระหว่างเจรจากับฝ่ายญี่ปุ่นว่าจะเป็นผู้จัดหาพื้นที่สำนักงานหรือไม่ หรือให้นาโต้เป็นผู้มอบเงินทุนจัดตั้งสำนักงาน โดยทางนาโต้นั้นมีสำนักงานประสานงานซึ่งมีลักษณะคล้ายกันที่สหประชาชาติณกรุงนิวยอร์ก องค์การว่าด้วยความมั่นคงและความร่วมมือในยุโรปในเวียนนา เช่นเดียวกันนะคะกับจอร์เจีย ยูเครน บอสเนีย เฮอร์เซโกวีนา มอลโดวา และคูเวต